สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนิตนันท์ หลักชัย วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเตรียมตัวไปเดินป่า สถานที่ที่เราเลือกก็คือภูเมี่ยงอยู่ในอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ จังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดเฉพาะช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ การเดินขึ้นภูเมี่ยงจะมีระยะทางไปกลับทั้งหมดประมาณ สิบสาม กิโลเมตร สิบสาม กิโลเมตร ใช้เวลา สาม วัน สอง คืน และที่สำคัญการเดินขึ้นภูเมี่ยงต้องมีเจ้าหน้าที่อุทยานนำทางเท่านั้น เหตุผลที่เลือกภูเมี่ยง เพราะชอบความท้าทายค่ะ ชอบบรรยากาศที่ดูจากรีวิวแล้ว บรรยากาศสวยมาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลองไปสักครั้งค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าก่อนที่เราจะไปเดินป่าเราต้องทำยังไงบ้าง วิธีการเตรียมตัวก่อนออกเดินป่านะคะ หนึ่ง ศึกษาเกี่ยวกับเส้นทางเดินป่าที่เราจะไป เช่น ใช้เวลากี่วัน เส้นทางยากหรือง่าย จะต้อง เพราะจะต้องเตรียมตัวและเตรียมสิ่งของต่างๆ สอง ดูรีวิว ดูรีวิวของคนที่เคยไปมาแล้วจาก YouTube หรืออ่านจากพันทิป สาม ศึกษาสภาพอากาศเพื่อเตรียมความพร้อมและเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง สี่ การจองหรือติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติโดยตรง เพราะที่ภูเมี่ยงจำกัดคนไม่เกิน สามสิบ คนต่อวัน ห้า เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อเตรียมรับมือกับความชันของการเดินป่าในภูเมี่ยง หก เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น เป้ เสื้อผ้า เต็นท์ อาหารต่างๆ เจ็ด ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนออกเดินทางประมาณ สองถึงสาม วัน อุปกรณ์สำหรับการเดินป่า ในระยะเวลา สาม วัน สอง คืนที่ดิฉันจะเตรียมไปนะคะ มีดังนี้ เต็นท์นะคะ เปรียบเสมือนบ้าน ที่เลือกเต็นท์เพราะส่วนตัวไม่ชอบนอนเปลค่ะ แล้วก็จุดพักแรมนะคะ เหมาะสำหรับกางเต็นท์มากกว่าการผูกเปลค่ะ พายชีทสำหรับการคุม สำหรับคลุมเต็นท์ กราวชีทสำหรับนั่งทานข้าว หรือปูรองตัวเต็นท์ ถุงนอนเปรียบเสมือนผ้าห่ม สมอบกช่วยยึดตึงตัวเต็นท์ เป้สะพายหลังควรเป็นเป้ที่มีโครงใน ซึ่งจะช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี ส่วนเครื่องแต่งกายนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าค่ะ จะนำไปเพียงแค่สองชุดนะคะ ก็จะมีชุดเดินป่าค่ะ ชุดเดินป่าควรเป็นชุดที่รัดกุม ปกปิดทุกส่วนของร่างกายค่ะ เพื่อป้องกันอันตรายจากทาก ชุดนอน เสื้อยืดแขนยาว กางเกงขายาว เพราะกลางคืนอากาศเย็นค่ะ เสื้อกันฝน อาจจะเจอฝนหลงฤดูค่ะ เสื้อกันหนาว กลางคืนอากาศเย็นมาก เสื้อกันลมจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย หมวกที่ใช้สำหรับกันแดด แล้วก็หมวกไอ้โม่งค่ะ ใส่นะคะสำหรับกันทาก ไม่ให้ทากทากนะคะ กัดที่ต้นคอ ถุงมือใช้ในการปีนป่ายตามภูเขาหินที่แหลมคม ผ้าเช็ดหน้า ใช้ซับเหงื่อและก็ยังใช้พันแผลด้วยได้ด้วยนะคะ รองเท้า รองเท้าเดิน รองเท้าเดินป่า ต้องหุ้มส้นหรือว่ารองเท้าผ้าใบที่มีดอกยางค่อนข้างลึก รองเท้าแตะสำหรับใช้บริเวณแคมป์ค่ะ ถุงเท้าที่ถุงเท้าต้องมีขนาดยาวแล้วก็หนา ถุงกันทากที่ต้องมีก็เพราะว่าที่ภูเมี่ยงมีเต้าทากเยอะมาก ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็จะมีเครื่องสำอาง ครีมกันแดด กล้องถ่ายรูป แบบสำรอง กระบอกน้ำสำหรับใส่น้ำจิบระหว่างทาง ผ้าเช็ดตัว อุปกรณ์อาบน้ำเช่นผ้าถุงนะคะ ทิชชู่แห้งใช้สำหรับธุระหนัก เพราะทิชชู่เพราะทิชชู่เปียกย่อยสลายยาก และเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าที่มาหาอาหาร ทิชชู่เปียกใช้ทำความสะอาดร่างกายให้เราสดชื่น ของใช้อื่นๆ ไม้เท้าเดินป่าช่วยทรงตัวได้ดี มีดพกสำหรับตัดเชือกตัดกิ่งไม้หรือทำอาหาร เชือกใช้ทำราวตากผ้า ไฟแช็กไม้ขีดใช้ก่อไฟทำอาหาร ไฟฉายถ่านไฟฉาย เพราะเพราะว่าข้างบนไม่มีไฟฟ้า เข็มทิศและแผนที่ควรมีอุปกรณ์นำทางติดตัวไปด้วย ถ้าเกิดกรณีหลงทาง ถุงพลาสติก เพื่อใช้ห่อเสื้อผ้าที่ใส่แล้วแล้วก็ขยะค่ะ กล่องปฐมพยาบาล ก็เช่น ยาสามัญประจำบ้าน ยากันยุง สเปรย์กันทาก เกลือแร่แบบซอง อาหาร เช่น อาหารแห้ง กุนเชียง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ขนมขบเคี้ยว ลูกอม ช็อกโกแลต กล้วยตาก อุปกรณ์ครัวก็จะมีหม้อสนามค่ะ ใช้หุง ใช้หุง ข้าว แกง ต้ม หรือผัด แล้วก็มีถ้วยจานช้อนค่ะ สิ่งที่ควรรู้และข้อควรคำนึงก่อนไปภูเมี่ยง ถ้าต้องการลูกหาบแบกสัมภาระส่วนตัวกรุณาแจ้งล่วงหน้า ซึ่งค่าลูกหาบคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้งแบกไปและก็แบกกลับ ร่างกายต้องแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ควรเดินป่ามาก่อนและเข้าใจธรรมชาติป่าเขา บางช่วงทางชันและลื่น ควรเดินด้วยความระมัดระวัง มีโอกาสเจอทากพอสมควรตลอดการเดินบริเวณธารน้ำและจุดตั้งแคมป์ในวันแรก พืชบนดอยควรอนุรักษ์ไม่ทำลาย ไม่ทิ้งขยะระหว่างทางและที่แคมป์ การเดินทางนะคะ ถ้าใช้รถส่วนตัวจากทางหลวงสายอุตรดิตถ์ เขื่อนสิริกิติ์ น้ำปาด เข้าไปตามทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่เจ็ด ก็จะถึงอุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ เดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง จากกรุงเทพไปยังสถานีขนส่งผู้โดยสารอุตรดิตถ์ เช่าเหมารถเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ เครื่องบิน สนามบินที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก จากนั้นก็ต่อรถไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอุตรดิตถ์ แล้วเช่าเหมารถไปที่อุทยาน วิธีการเดินป่าที่แสดงถึงการอนุรักษ์ การรักษา และการมีจิตสำนึกที่ดี หนึ่ง พืชบนดอยควรอนุรักษ์ไม่ทำลาย สอง ไม่ทิ้งขยะระหว่างทางและที่แคมป์ สาม ไม่ใช้ทิชชู่เปียกทำธุระหนัก เพราะย่อยสลายยาก และเป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มาหาอาหารกิน เส้นทางการเดินป่าภูเมี่ยง แปดเนินสี่ผา วันแรก เดินตามลำธารผ่านไปเรื่อยๆ ทั้งหมดสี่เนิน ได้แก่ หยั่งเชิง ท้าพิสูจน์ รอคอย ชุ่มฉ่ำ จุดพักแรมคืนแรกห่างจากเนินชุ่มฉ่ำมานิดหน่อย มีชื่อเรียกว่า ลานดงลูกพลับป่า บริเวณใกล้เคียงมีน้ำตก สามารถทำธุระส่วนตัวได้ วันที่สอง เก็บเต็นท์แล้วออกเดินทางต่อไปยังเนินสยบเซียน เนินกระทือ เนินเหินเวหา ที่มีความชันต้องปีนอย่างระมัดระวัง คืนที่สองเราตั้งแคมป์กันที่เนินเหินเวหา และเดินต่อไปที่เนินวิหคถลารมย์ ผาเริงรมย์ ผาแดง ผาชมหมอก และผาวัดใจ และกลับมารับประทานอาหารร่วมกัน วันที่สาม ชมพระอาทิตย์ขึ้นและทำเลหมอกของอีกฝั่งของยอดดอยภูเมี่ยง สามารถมองเห็นวิวเขื่อนสิริกิติ์และเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ